นะครับผมสวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะครับไม่ค่อยได้เจอกันนะวันนี้ผมมาส่งของ ไปต่างประเทศนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นประเทศอะไร มีนะครับ มาส่งอยู่ในเมืองเลยอยู่แถวเพชรบุรีตัดใหม่แถวประตูน้ำนะครับ เป็นบริษัทโลจิสติกนะครับก็ของอยู่ด้านหลังดูเริ่มเลย เห็นยังเนี่ยครับ โอเค ก็ เดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกรุงเทพแล้วกัน นะครับ รถติดมากนะครับ คือจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีร้านดังเจ้าเก่าร้านหนึ่งถ้าใครเที่ยวกลางคืนจะรู้จัก เขาเรียกอะไรข้าวมันไก่ประตูน้ำ <laughs> ข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำอันนี้เป็นโรงแรมนะครับที่ ให้เราได้จัดส่งนะครับ แล้วก็ เลยเข้าไปทางใต้ดินโรงแรมบึกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าเราไปประเทศอะไร ครับผมสวัสดีครับ ก็นี่มาส่งในโรงแรมนะครับ ก็ ลงไปชั้นล่างเลยนะครับห้อง จะเป็นที่รับของ ชั้นล่าง มีพนักงานมารอแล้วผมว่าก็ นี่จะแค่จะไม่รู้โอเคมีรถเข็นมาด้วย ใช่ไหมเออ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับบังเอิญเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับเพราะมันเข้าไปในโรง ขนส่งนะครับเป็นโรงงานน้ำตาลที่เมียนมานะครับ เป็นโรงงานน้ำตาลก็คือมีบริษัทอยู่ที่นี่เลย มีบริษัทอยู่ที่ เมืองไทยด้วยนะครับ มิสเตอร์นายเจ้านายของเขาก็ เป็นโรงงานน้ำตาล ขอบคุณมากนะครับ ที่เรา ได้ มาส่งต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้เป็นเมียนมานะครับ ขอบคุณครับ